สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมรองทรงสูงนะ รองทรงสูงนะครับวันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าอย่าเอาสูงนะ ให้ตัดนะครับเป็น ทุยนะครับ กลางๆหน่อยประมาณประมาณนี้นะ นะครับ กลางใบหูก็พอกำลังสวยนะ แต่ด้านข้างขึ้นไปนะครับเต็มหนึ่งหน้าหวีใหญ่เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าอยากจะ วิธีไถนะครับหนึ่งแนบสองยกสามรอยนะครับ ไปเลย ขึ้นกรอบทรงให้ได้ก่อนนะครับ ลูกค้าแบบต้องการเอาแบบประมาณรองฟันเบอร์หนึ่งนะ ความยาวนะครับก็ให้อยู่ประมาณไม่เกินสาม มิลลิเมตรนะครับ ห่อห่อสไลด์หวีขึ้นไปเลยนะครับ ตวัดตวัดขึ้นไปเลย เก็บขอบเก็บเหลี่ยมออกด้วย ผมจะใช้บริเวณประมาณกลางหวีนะ จะไปสั้นมาก ขึ้นไปเลย ขึ้นไปถึงไหนกลางใบหูนะครับ คือกลางๆก็พอ ขึ้นไปเลย หนึ่งแนบสองยกสามร้อยขึ้นไปเลย ข้อมือลงครับ เอาหน้ากากออกไปก่อนเอาหน้ากากออกมานะ เอียงหวีนะครับสไลด์ไปเลย จอนตัดทิ้งเลยเพราะว่าจอนไม่เท่ากันนะ มาเริ่มจุดจอนอยู่ประมาณ หางตาพอดีนะครับ ประมาณนี้ นะครับ พับหูลงเก็บ ตีนผมนะครับด้วยมุมมันเลื่อนด้านซ้ายด้านขวานะ ครับ คว่ำหวีลงแล้วตัด ด้านข้างนะครับตรงนี้เก็บ ลบขอบลบเหลี่ยมออกนะ ข้างๆประมาณนี้พอไหม ประมาณนี้ได้นะครับ มาดูข้างนี้นะครับ เห็นไหมมันดีดๆแล้วก็เกาๆนะครับเบาๆนะครับเก็บขอบเก็บเหลี่ยมออก ช่องข้อต่อตรงนี้นะครับสำคัญมาก นะครับ เก็บให้มันอะไรให้มัน ให้มันนุ่มให้มันขอบมันกลมๆหน่อยนะ ตามรูปศีรษะนะครับอย่าให้เป็นเหลี่ยมนะ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปนะครับ ตรงไหนที่ไม่สวยก็แต่งเพิ่มเติมนะ ก็หมดนิดนึงนะครับ นะครับ ตรงนี้มันดำได้เลย สไลด์ขึ้นไป รองทรงสูงไถแบบธรรมชาตินะครับ ทุยกลางนะ รองทรงสูงทุยกลางนะครับ ไถแบบนวลกลืนนะครับ นะครับ นะ ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเลยเลย เก็บนะ นะครับ มาจอนมันไม่สวยก็ตัดขึ้นไปไปเริ่มต้นที่หางตานะตรงนี้นะครับซ้ายขวาทำเหมือนกันนะ ความบี ครับนะ ความบีลงนะครับเก็บ ตัวนี้สำคัญนะตรงนี้นะครับพยายามเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะ มือใหม่เก็บไม่ได้ ก็กล้าหน่อยกล้าเก็บหน่อยนะ นะ เกา แอบดูกระจก ดูซ้ายขวา โอเค ตรงนี้มันดีดหน่อยก็เกา ข้างบนน้องตัดออกมาเนี่ย
ตัดครับ
ออกเท่าไหร่
เอา เอาให้สั้นกว่านี้
เอาเอาออกสักเซนหนึ่งพอไหม หรือออกครึ่งหนึ่งเลย เซนหนึ่งเท่านี้
เท่านั้นก็ได้
เราก็มากันขอบให้ลูกค้าหน่อยนะครับ กัน พับหูลูกค้าไปข้างหลังเรียบร้อย นะครับ แล้วก็จิก สำหรับท่านที่ไม่ถนัดเรื่องใบมีดโกนนะ ก็ขอแนะนำนะครับ ปัตเตอร์เลียนกันขอบ Detailer แอล ไอ นะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ กันแค่นี้ก็ได้นะครับสำหรับผู้หญิงที่ ไม่ถนัดเรื่องใบมีดโกนนะ ผู้ชายด้วย ถ้าลงใบมีดโกนมันก็จะคมมากกว่านี้นะครับ กันจิกลากลง จิกลากลง ลง ดูซ้ายขวา balance ซ้ายขวาก็ เป็นใช้ได้นะครับนะ ก็กันขอบ นะครับ กันขอบ จิกลากลงจิกแล้วลากลง ใช้มุมไปด้านขวาลาก ตรงๆลงมา แค่นี้ก็พอ นะครับมาดู balance ซ้ายขวา เป็นใช้ได้นะครับ เทคนิคของช่างช่างใหญ่ที่จะบอกนะคือ ก่อนที่เราจะฉีดน้ำซอยผมนะปัดกวาดเสร็จผมให้สะอาดก่อน ลูกค้าก็ได้ไม่ระคายเคืองนะไม่คันคอนะตอนนี้มันจะยุบยิบยุบยิบ ยุบยิบนะครับ ฉีดน้ำนะครับให้เปียกนะ นะครับ ลูกค้าบางท่านก็บอกเอาไว้เท่าเดิมบางท่านก็บอกเอาสั้นหน่อย คุณก็ตกลงกับลูกค้านะว่าจะเอาเท่าไหร่ นะครับ ข้างหน้านะครับมาดูข้างหน้า ข้างหน้าก็เล็มออกนิดนึงครับ ก็เล็มออกหน่อย พอให้มันเข้ารูปเข้าทรง ข้างๆทำไงตัด over scissor comb cut เลย กรรไกรเหนือ วี ไปเลย นะครับกรรไกรเหนือหวีมาเลย นะครับ ครับทีนี้นะครับเราจะอะไร เราจะซอยผมข้างบนนะครับ เลยสองนิ้วตัดเลย นะครับ นะครับ เอา center ก่อนนะครับนะ แล้วก็มาอะไรด้านข้าง โค้งนิ้วตามรูปศีรษะแล้วตัดเลยครับ เลยสองนิ้วตัดเลยโค้งนิ้ว โค้งนิ้วนะครับตามรูปศีรษะ นะครับ ด้านหลังก็สองนิ้วกว่าๆสองนิ้วครึ่งโยงโยงมือหน่อย ต้องการให้อะไรให้กระโหลกศีรษะมันทุย นะครับไม่ให้ซอยผมมาตัดไปก็หัวแบนนะ นะครับนะ หมุนกลับ เลยสองนิ้วสอยออก เลยสองนิ้วมีเลยไหม มีไหม ไม่มี มีไหม มีก็ตัดออกนะครับนะ พอไหมประมาณนี้
ขอสั้นกว่านี้ได้ครับ
ได้เอาออกอีกครึ่งนึงนะ
ครับ
นะครับเหลือนิ้วเดียว ไหวไหมนิ้วเดียว
เอาเอาไอ้สั้นอีกหน่อยหนึ่งครับ
ฮะ
อีกสั้นสั้นกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
นี่หน่อยนึง
ครับผม
ประมาณนี้นะพอไหม
ครับผม
ประมาณนี้ ลูกค้าขอก็เหลือแค่นิ้วเดียวพอ ตัดเลย นะครับ ไม่ใช่สองนิ้วเหลือนิ้วเดียวนะครับ โค้งนิ้วตัดเลย ก็ได้ดูนะครับสองเวอร์ชันนะครับทั้งตัดทั้งออก สองนิ้วหรือนิ้วเดียวนะ คุณก็อย่าไปอารมณ์เสียนะ เขาอยากสั้นนะครับต้องตามใจลูกค้านะ ลูกค้าสั่งสั้นเอาเดี๋ยว หน้าบึ้งหน้าเบี้ยวไม่ได้นะ เราเป็นช่างอะ เราต้องมีความสุขกับการอะไรตัดผม นะครับ ลูกค้าบางทีตัดสองรอบแล้วบอกเอาสั้นกว่านี้อีก นะครับคุณก็ไม่ต้องมาใช้นิ้วคีบแล้ว นะครับตัดยังไงก็ over ซี่โครง cut ไปเลยไง นะ นะ เลยนิ้วเดียวก็ซอยเลย ตัด ดึงหวีหาตัวเองเลย แล้วซอยมาเลย พอไหมความยาว ลูกค้าไม่กล้าสั่งรอบสามแล้ว เขากลัวสั้นนะทีนี้ นะครับทีนี้เราเอาฟันปลามาลง นะครับซ้ำกระหน่ำให้มันบางผิวหน่อยนะครับ ตัดเลย ตรงไหนหนาสับเลย สับมาเลย center แถวที่สองแถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้าแถวที่หก สับตั้งข้างล่างขึ้นข้างบนนะ ครับ มันไม่ได้มั่วนะนะครับดูดูเหมือนมันมันหมุนมั่ว เรามี step มีขั้นตอนของเราไปอยู่เป็นแถวแถวเป็นแนวแนวอยู่ นะครับ นะครับ รูปทรงด้านหลัง พอดีไหมชอบไหม โอเคนะครับ Barber นะเอาไปโกนหนวดโกนเครานะครับซาลอนก็เอาไปสระไดร์ setting จัดทรงนะ กันขอบกันจรก็ ตกลงกับลูกค้าให้ดีๆนะครับว่าจะเอาแบบไหน วันนี้ใส่แว็กจัดทรงซะหน่อย ขอบคุณนะครับนายแบบที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะ ก็เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนนะครับมีงานทำ มีรายได้แล้วก็เป็นแนวทางในการตัดผมเพื่อให้สังคมมันน่าอยู่เรียบร้อย ชอบไหมตั้งๆอันนี้หรือชอบเป๊ะๆชอบแบบไหน
เป๊ะๆเนี่ย
นี่เหรอ เอาแว่นใส่ด้วยไหม นี่เหรอประมาณนี้ใช่ไหม
ครับผม
อืมเอาตามใจนะครับ จัดทรง ครับ ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง เขตสายไหมกทมนะ ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนะครับ นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับมาลงที่สถานีสะพานใหม่นะครับออกประตูสี่นะครับเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะอยากจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่ก็ สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับ ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอะไร มีค่าอุปกรณ์เท่าไหร่นะครับค่าตัดผมเท่าไหร่ ค่าเราเรียนเท่าไหร่นะครับ ตรงไหนไม่สวยก็แต่งแต่งไป ลูกค้าจะไม่ออกจากร้านนะ แต่งไปเรื่อยๆ ในเวลาที่ด่วนๆนะ ยี่สิบสามสิบ นาทีนะครับ ตรงไหนที่มันยังไม่สวยตรงนี้มันยังดำๆนิดนึงครับ นะครับ ไม่ยากนะ ไอ้ที่ยากคือไม่ทำนะครับดูเฉยๆ แล้วคิดว่ามันจะเป็นนะครับ ครับ ยังไม่มีใครเคยทำที่สำเร็จนะที่แบบไปยืนดูเขาตัดผมแล้วไปเปิดร้านตัดผมมันมันเป็นไปไม่ได้ วันนี้ลาไปก่อนอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์จองคิวเข้ามาวันนี้ขอบคุณครับนายแบบขอบคุณครับ บ๊ายบายลาไปก่อน